พระพุทธตรีโลกเชษฐ์เป็นพระพุทธรูปสมัยรัตนโกสินทร์ปางมารวิชัย วัสดุก่อจากโลหะ หน้าตักกว้าง 10 ศอก 8 นิ้ว บางแห่งว่าหน้าตักกว้าง 3 วา 17 นิ้ว สูง 4 วา 18 นิ้ว ปัจจุบันประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถ วัดสุทัศน์เทพวรารามวรมหาวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานคร พระอุโบสถเริ่มก่อสร้างในปีพ.ศ. 2377 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้พระยาศรีพิพัฒน์รัตนราชโกษา ต่อมาคือเจ้าพระยาพิชัย ทัตบุญนาค เป็นแม่กองงาน พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระพิทักษ์เทเวศเป็นผู้ควบคุมงานการก่อสร้าง เป็นพระอุโบสถที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทย ผนังภายในเขียนภาพจิตรกรรมฝีมือช่างสมัยรัชกาลที่ 3 ผนังด้านหน้า พระประธานเขียนภาพมารผจญ ผนังชั้นบนเหนือหน้าต่างเขียนภาพปฐมสมโพธิ บานพระเป็นภาพเรื่องรามเกียรติ์ บานหน้าต่างและบานประตูเขียนภาพสวรรค์และเทพ ผู้มเหสัก ซุ้มประตูหน้าต่างงดงามมาก เมื่อสถาปนาพระอารามแล้ว พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้กรมหมื่นณรงค์หริรักษ์ สร้างพระพุทธรูปพระประธาน เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในบรรดาที่สร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนนั้น โปรดอัญเชิญพระศรีศาสดา ซึ่งอยู่บนฐานเดิมไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร แล้วอัญเชิญพระพุทธรูปหล่อใหม่ขึ้นประดิษฐานแทน รัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถวายพระนามว่า พระพุทธตรีโลกเชษฐ์ และในพ.ศ. 2407 ได้โปรดสร้างพระอสีติมหาสาวกจำนวน 80 องค์ สร้างด้วยปูนปั้นลงสี นั่งพนมมือฟังพระบรมพุทธโอวาท เบื้องหน้าพระพักตร์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระประธานในพระอุโบสถด้วย
สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมยานที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ID 0935944646 หรือติดตามใน Facebook Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ